โดย
โอ้ค่ะ
ผู้น้อยค่ะ
ผู้น้อยขาหัก
ผู้น้อย
บ่แม่นค่ะ
เห็นหัก
แคน
แขน
รถยังตำลูกรถยังตำ
เออ
รถจักร
รถจักรตำ
โดย
โอ้ตำสี่คนผู้รถจักรน่ะ
โดย
แบบ
สบายอ้ายเป็นผู้บ่าวลาวแอบมักผู้สาวฝั่งไทยอ้ายเป็นผู้บ่าวลาวถ้าอ้ายได้ฮักและจริงใจสิบ่ให้สาวไทยเสียใจ
กับสบายดีนะบ่าวนะสาวลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เนาะจะพาพบไปไสเด้อพี่น้อง <laughs> นะบ่าวนะสาวหลานเนาะได้ยินข่าวเมื่อคืนนี่หลานออกไปข้างนอกแล้วได้ยินเขาเจ้าเว้าว่ารถตำเด็กน้อยขายหน่อไม้ สี่คนพี่น้อง สี่คน แล้วก็เฮากับมื้อนี้เนาะในความที่ว่าเฮาเคยซื้อหน่อหมอกหน่อไม้ซอยเนาะก็เป็นห่วงเฮาสิไปถามเพิ่นแล้วก็สิพาพี่น้องเนาะไปถามเบิ่งไปเบิ่งพร้อมกันว่า เจ็บแรงบ่เนาะได้ข่าวว่ารถจักรได้ตำสี่คนเนาะแต่ว่าที่เราไปมื้อนี้ก็บ่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นก็คือความเป็นห่วงเป็นใยที่เราอยากไปถามว่าเป็นจั่งใดไคแน่แล้วบ่หรือว่าเจ็บหลายบ่หรือว่าเจ็บน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็เป็นห่วงอะนะ แบบใจเราเป็นห่วงเมื่อคืนนี่อยากไปแต่เมื่อคืนนี่แต่ว่ามันมืด มันมืดแหละเราก็ไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเราเป็นห่วงน้องว่าย้านเพิ่นเจ็บเป็นแรงอะนะถ้าว่าบ่เจ็บหลายก็ Billy ก็สบายใจพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หั้น สิพาไปซะก่อนแล้วก็บ่อนเด็กน้อยขายหน่อไม้บ่อนใดพี่น้องอาจจะงง บ่อนที่เขาขายกันเป็นจุ่มนั่นแหละ10,000 10,000 10,000ที่หลายๆคนเคยมาถ่ายคลิปนั่นแหละอยู่บ่อนนั่นแหละพี่น้องเนาะน่าจะแม่นเนาะหรืออาจจะบ่แม่นเดี๋ยวเราไปถามเบิ่งนำกันพี่น้องไป พี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเนาะ ก็ใกล้จะฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ทางหน้านี่ก็จะเป็นหมู่บ้านของเพิ่นแล้วทางหน้านี่ จะฮอดแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็น เด็กน้อยจุใดเนาะที่ว่าถูกรถเฉี่ยวรถชนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิไปถามเบิ่งว่าแม่นบ่แม่นเด็กน้อยอยู่บ้านตัวนี้บ่นะพี่น้อง นี่แหละสิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยทางหน้านี่ ย้านแบบ Billy ก็ย้านถูกเด็กน้อยที่เขาขายหน่อหมอกหน่อไม้หั้นนะพี่น้องจะว่าเป็นห่วง ทางหน้าแหละพี่น้องเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งก่อนซั่น ปิ๊บ บ่เห็นไผขายหน่อไม้เลยมื้อนี้
อืม
บ่มีไผขายหน่อไม้เลยมื้อนี้
เขายาคายเลยเนาะ
เบิ่งเขายาขายเลยบ่จักนี่พี่น้องแต่เก่าเต็มอยู่นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงก่อน โอ้ยบ่ซะเลย จับแนมเบิ่งหนทางก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย คือบ่มีไผไปขายหน่อไม้มื้อนี้นาง บ่ คือบ่มีคนไปขายหน่อไม้มื้อนี้
บ่เคย
เป็นหยังบ่มีหน่อไม้บ่
นี่ทำไมว่านี่รถตามคน
รถตำผู้ใด เฮือนแล้วมาแล้วแต่โรงหมอ
มาแล้ว
โอ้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 
อ๋อน่าจะเป็นทุนแล้วเนาะ
เอออยู่บ่อนคนหลายๆน่ะมันจักรถตำพี่น้องรถตำเล็กน้อยขายหน่อไม้แล้วก็เลยบ่มีไผกล้าออกไปขายเลยพี่น้อง นั่นแหละข้อยก็เป็นห่วงเห็นบ่ Billy ที่มาถ่ายคลิปแต่ละเทื่อก็บอกว่าอย่าพี่น้องอย่าออกมาหนทางหลาย นี่ๆๆเด็กน้อยสองคนนี่เฮาสิไปถามพี่น้อง นี่สิไปถามเด็กน้อยสองคนนี่ ละมาพี่ มาพี่ไอ้สิถามมาพี่
ถึงไหนล่ะ ถึงไหนว่าอายมึง เตระเตระ
บ่อันน่ะมาพี่มาใกล้ๆพี่ลูก เป็นหยังมื้อนี้คือบ่พากันไปขายหน่อไม้
เขาบ่ขายรถตำคน
เพิ่นบ่ให้ขายบ่ เออรถตำผู้ใดแหละ ผู้ตำผู้ใหญ่คือตำผู้น้อยลูก
ผู้น้อย
ตำผู้น้อย
ผู้น้อย
โดยสี่คนผู้ใหญ่หนึ่งคน
สี่คน
รถจักรบ่ตำนะ
โดย
ใจ
โอ้เจ็บบ่เจ็บหลายบ่
เจ็บไล่หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งเจ็บไล่
ผู้หนึ่งลาย เออ
มาพี่มาไกลๆไอ้บ่ได้ยินลูกไอ้บ่ได้ยิน บ่ลูกเจ็บบ่อันเจ็บแห้งบ่เขาเจ้านะ
ละ
เจ็บแห้งเจ็บแห้งเนาะ
โอ้เจ็บแห้งโดน
เล่นไป ตะเกียนหลวงใช่ไหม
และบ่แล้วบัดนี้แหละเพิ่น
เก็บตั้งมันอ่ะ
เออ
ไผเกาะ ชื่ออะไรเกาะ
ขาหักผู้หนึ่ง
โดย
โอ้ขาหัก
ผู้น้อยค่ะ
ผู้น้อยขาหัก
ผู้น้อย
บ่แม่นค่ะ
แขนหัก
แคน
แขน
รถยังตำลูกรถยังตำ
เออ
รถจักร
รถจักรตำ
โดย
โดย
โอ้ตำสี่คนผู้รถจักรน่ะ
เออ
โดยสี่คนหมด
แบบ ตำอยู่ในแคมทางบ่หรือว่าตำอยู่ หรือว่าตำ
นอกทาง
นอกทาง
เออพวกเจ้าแล่นข้ามทางบ่ลูก
บ่
บอ
ยืนในหนทาง
มาเลยแต่
บ่นี่เดี๋ยวบ่าวตาฟังยืนในหนทางบ่ลูก
บ่ก็บ่ได้ยืน
บอ
คอยเขานั่งอยู่
เขานั่ง
เขานั่งขายหน่อไม้อยู่
คนนั่ง
บ่ลูกเอาดีๆเอาดีนะบ่าวทัน
เขานั่งใส่ละไหม
เขานั่งกันจักเฮ็ดหน่อไม้อยู่
นั่งเจอแล้วไหม
โดย
โดย
อื
แล้วรถขับมาตำ
ม เขานั่งค่าหน่อไม้รถเข้ามาตามแสดงว่ารถ
โอ้แล้วก็คือแบบต่อไปนี่สิบ่ได้ขายหน่อไม้แคมทางแล้วบ่ลูก
แด่มึง
โดยได้ค่ะ
ไม่
เพิ่นบ่ให้ขายแล้ว
อืม
มึงยิงมาผิด
โอ้พี่น้องเอ้ย กินบ่ขนมลูก
ระบบแลมือ
กินบ่ดีโด
กิน
กิน
เดี๋ยวจะนอนจังหา
แลมือก็ยอมหายาวแล
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ บัดนี้เฮ็ดอะไรคือสิได้เงิน <laughs> จ่ายทางหมดก็ได้เฮ็ดอะไรคือสิได้เงินลูกวันนี้
หาหน่อย
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เอาหาหน่อไม้เขาบ่ให้ขายสิขายจังได๋ลูก บ่ สรุปแล้วนี่เพิ่นให้ขายหรือว่าบ่ให้ขาย มื้อใดเลยสิได้ออกขายบ่จื้อฮู้อยู่บ่
เดี๋ยวมาเวลา
บ่ลูก
Pernah cik pernah.
รถเต็มละกี่รถ
นามันเรียนนอนเจ
อืม
ระวังยังเกาะ บ่สลี
มืออื่นมื้อหน้าแล้วจะขายอีก
เดี๋ยวมันจะ
เอออันนี้หันในบ้านบ่ให้ขายย่านบ่ลูกหรือว่าใดๆ
ยานรถ
นะ
ก็เลยบ่ได้ออกไปขายเลย
โดย
แน่ฮู้จักย่าน <laughs> รถตามฮู้จักย่านนั่นยืนให้ในสลี
เออ
ขอบใจเด้อ
อืม
เดี๋ยวผมไปถามก่อนแป๊บนึง
ยาวอย่ามุลุ่นกันอย่า บ้านซ้ำยาเดือน
เฮือนหลังไหนเฮือนหลังไหนที่ว่ารถตามมาลูก
คนลังนี่
เออหลังมันรถใหญ่จอดนะ
เจ้า
หลังว่ารถใหญ่จอดนะบ่ลูก
แม่นบ่
ใจ
โดย
เออ
แล้วก็เปียกเด้อ ก็เลยว่าง
เจ้าแล้วเจ้า
อะไร
ขอบใจเด้อ
เออ
อะ
ขอยังมา
บัดนี้เด้อนะบ่าวสิบอกเด้อ พวกเจ้าไปขายหน่อไม้นะ
เออ
ไปขายหน่อไม้หันระวังไหน แบบ
นี่ก็ มดรถตับดูเออหลายคนชี้คน
สี่คนเลยเนาะ สี่คน
อ่ะออนยาวละแต่เดี๋ยว
มาแต่ห้องหมอแล้วบ่แหละ
มาแล้ว
มาแล้วเพิ่นมาแล้ว
เออมาแล้ว
เริ่มนอนโจ
เพื่อนอันนี้ก็
อืม
นึก
ประมาณ
เบิ่งเอาขนมก่อน
ถ่ายเงี้ยเรื่องของขนมขนมตัว
อ๋อ ที่เรา
ผู้ใดเจ็บแห้งกูหมู่
เจ็บแห้งเฮือนนั่นตางั้นน่ะไปหน้า
บ่ยะ
เด้
เจ็บแห้งคนเฮือนพุ่น
เด้เฮือนลังนั่นเฮือนลังไอ้ที่
อัญชลียืนให้คนละหอคนละหอ
ชี้คน
อืมแต่ได้มันเอามาตุยได้
สี่คน
เออ
อ้าว
เฮือนหลังนั้นช่องคน
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งหมู่บ่แบ่งกู
นั่งกับขนมไป
บ่ผู้ขับรถจักรก็เจ็บบ่
อืม
เจ็บ
เจ็บคือกันผู้ขับรถจักรกะ
เออ
มาขนมให้
เอานะจ๊ะ
อืม
ดูคอยนี่
อืม
ขอบใจนะ
เอ้าใหญ่ยาว นี่ด้วย
อะไรเบิร์นจนเจ็ดได้ออนยาวก็ได้
มาเอาชุกอันออนเจ้าคนหนึ่ง
นี่
นี่
เวลาพวกเจ้าเขาไปขายมื้อหน้าหัน
มาออนเจ้าคนหนึ่งอะไร
ระวังเด้อ
เออลูกเอ้ยขอบใจ
บอกเขาแน่เด็กน้อยลูกหลานในบ้านนะอย่างเขาเจ็บ
ลานคอยนี่แหละรถต่ำนั่น
หลานเจ้าบ่
โดย
โอ
อื้
ย
ให้
ม
เนาะจักปีละผู้ทุกผู้น้อยถือรถตามน่ะ
ฮะ
จักปีผู้น้อยๆไอ้แก่ๆถือรถตามค่ะ
ประมาณ 10 ปลายปีนี่แหละจาก
เบิร์นเจอไหมล่ะ หน้าเบิร์นเจอ
มาเลยว่ะ
เขาเจ้ามาเบิ่งแล้วบ่
มาก่อนคือน้องยาเบิร์นขนม
บ่เอื้อยเขาเจ้ามาเบิ่งแล้วบ่แม่นบ่เขาเจ้ามาเบิ่งบ่นะ
เอ้ย เฮานี่ฮะก็มาแต่ห้องหม้อ
รถไฟสีดำน่ะ
รถเขาก็ตะกี้ พี่น้องเขาก็ต้มนั่นแหละไปส่ง
เออรถพี่น้องเขาน่ะ
อ่าออนยาวเลยเอาแบะอังก็เอานะอังก็เบิร์นอยู่
เออ
ขอบใจนะ
นี่
นี่ที่ได้
ไปดูว่าแบบไทยมอนแน่
อามนเบิ่งได้เขากล้อง
อืม
<laughs> ปะเสือ
มอน
ระวังเด้อลูกหลานเด้องี้บ่ สิเจ้าไปขายหน่อไม้หั่นระวังเด้อ
Billy
โดย
นั่งอยู่ในเห็นบ่ระวังย่านรถตำหั่นแหละ
อืม
เออ เพราะว่าไปขายก็ระวังหั่นแหละจากได้เงินก็แม่นอยู่ย่านรถตำนี่
เบิร์น
Billy.
ປັນກັນໄດ້ ຜູ້ໃດໄດ້ແລ້ວແບ່ງກັນ ຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ນະ.
ເບິດແລ້ວບໍ່?
ແນ່ລະ ອອນດອດຢືງໂຈະບານະ ໂຈະຕົ້ນໂຈະກໍຢໍນີ້ ອອນດອດຢືງລະ ອອນດອດຢືງກິ ແນ່ໂຈະກໍຕ້ອງໂຈະກໍຢໍ.
ລົດເຂົາເຈົ້າຊິມາ ລົດເຂົາເຈົ້າຊິມາ.
ພໍ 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 ຄົບເລີຍ. ເອົາ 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 ນັ່ງນີ້ ເອົາ ໂອເຄ ຄົບເລີຍ.
ໄປ ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານເນາະ ຢ້ານເດັກນ້ອຍລົດຕຳຊີ້ແຫຼະ ອັນຕະລາຍ. ເຮົາມາມື້ນີ້ຫັ້ນ ມື້ຫຍັງ ເປັນຫ່ວງເຂົາແຫຼະ ແບບຢ້ານເຂົາເຈັບ ເຂົາເຈັບຫຼາຍກວ່າຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍເນາະ. ໃຊ້ເຮືອນຕົວໃດວະ?
ບົນຄົນຫຼາຍໆ ໜ້າຈະແມ່ນໝົດນີ້.
ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ຄົນຫຼາຍຄົນເລີຍ.
ເຮືອນຕົວນີ້ບໍ່?
ໜ້າຈະແມ່ນ.
ຂຶ້ນໄປຖາມ. ໄປ ລົງໄປຖາມເບິ່ງບາດນີ້. ໄປ ລົງໄປຖືກ້ອງມາເລີຍ. ເດັກນ້ອຍລົດຕຳຢູ່ນີ້ບໍ່? ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປ ຂຶ້ນໄປຖາມເບິ່ງ. ເອີຍ ຈັກຄົນເມື່ອວານຖືກລົດຕຳ?
ສີ່ຄົນນະ.
ເຮືອນເຈົ້າສອງບໍ່?
ສີ່ຄົນ.
ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີ.
ນີ້ແຂນຫັກ.
ແຂນຫັກ.
ໂອ້ ແຂນຫັກ.
ເອົາ ເພິ່ນຄືບໍ່ໄດ້ໃສ່ແນວດາມໃຫ້ຊະ?
ເອີ ຈ້າ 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 ຈ້າ.
ໂອ້ ເປົ່າເອົາບໍ່?
ລູກມາ ລູກກາຍຈັກໜ້ອຍກະຕະເວັນຊ່ຳນີ້ລະລົດເຈືອດລົດ
ຜ່ານລົດ. ໂອ້ຍ
ເຮົາລະລົ້ມເລີຍນີ້.
ນີ້ບາດ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນີ້
ຖ່າຍແລ້ວ ຖ່າຍ
ເບິ່ງ ອາຍະ ເອີຍ ຫຼັງເພິ່ນບາດເບິດ. ຜູ້ນີ້ເປັນຫຍັງນີ້ນະ ຖືກໜ້າ
ເອົ້າ ແຕກ ຖືກອັນນັ້ນ ຖືກລົດເດ້ ລົດຈັກເດ້.
ເອີ ຖ່າຍໝົດ
ນັ້ນມັນຜູ້ນັ້ນນະ ນັ້ນຕຳຕາໜ້າເລີຍ. ເຮົາເວົ້າແລ້ວ ລົດນະລູກເອີຍ ຢ່າຂັບແນວນັ້ນ ກໍເຂົາຂັບເຂົາ ເຮົາຢູ່ແຄມທາງເດ້ ເຮົາໃຊ້ໜໍ່ໄມ້ຖົງຢູ່ແຄມທາງ.
ຈະຢູ່ແຄມທາງ.
ເອີ
ຜູ້ນ້ອຍນີ້ແຂນຫັກເນາະ.
ແມ່ນໝົດ ໜຶ່ງ ສອງ ນີ້ ເອີ
ນອກທາງນະ ນອກເຫັນບັນໜໍ່ໄມ້ ເຫັນນອກຢູ່ບັນນັ້ນ ບັນຫຍ້າຢູ່ນັ້ນ ບັນ
ໂອ້ ໄຄແນ່ ໄຄແນ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໃຜເຈັບແຮງເນາະ ມີແຕ່ອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ໜັກ
ເຂົາຢ້ານ
ເຮືອນນັ້ນໜັກ
ຕົວໃດໜັກ
ຕຳຕາໜ້າໂລດ.
ພຸ້ນລະ ພຸ້ນລະ
ນີ້ເຮືອນ
ອ້າວ ເຮືອນຫຼັງໄປນັ້ນໄປ.
เงินตัวพุ่นบ่
เออ
น้อยๆบ่ตอนนั้นน่ะ
เออ
ผู้น้อยบ่นั่น
ใหญ่แล้ว
บ่ใหญ่แล้ว
ยังเป็น
ใหญ่แล้ว
เออ
นี่นะ โตเด็กน้อยชอบคนนี่นะโอ้ย
สองคนนี่ใครแน่จะถือแขนคันถือบอลนี่หันคันตำตัวตำมาย่าง
อันนั้นอันนี้ได้หักอันนี้ได้หักอันนี้ได้ตัวน้อยนะ
บ่หักแล้ว
หักแล้ว
เอาเพิ่นบ่ได้ใช้แนวดามให้บ่ว่า
บ่
ไปห้องหมอแล้วบ่แหละ
เขาเมื่อนี้ได้นั่นได้รถเขานั่นเขาเมื่อได้หม้อแหละนี่
เขาจะเอามาส่ง
เออเขา
แน่ๆก็ดีแล้วเออดีแล้วดีแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยตายตายตายข่อยก็ได้ยินเขาเว้าเมื่อคืนนี่ข่อยไปซื้อสิ่งในเมือง
ไปโลดอ้าวกูไผ่มันไปโลด
บ่มาเบิ่งนั่นแหละว่าเบิ่งเล็กน้อยแหละ
เออเอ้ยให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยอย่าไปจอบเบิ่งเขา
มาเบิ่งมาเบิ่งแล้วบัดแล้วไปบอกอันคนผู้อยากฮู้จักนั่นแหละบอกเพิ่นว่าเออเจ็บ
ห้าวลบนี่นี่ก็บาดนี่ก็บาด
โอ้ยปากอ่าวเลย
บาดเบิดเนาะเป้าให้ได้ใช่บัดนี้เจ็บแขนนี่ใส่หมอเพิ่นเมืองเป้าเอาบ่
เออ
จอดเอา
จอดเอาเนาะ
จอดเอาเออจอดเย็นจอดเย็นจอดเย็นบ่มีจอดฮอนดอกจอดเย็นเนาะ
อันนี้ก็ท่ารถ
พอรถคือผู้ขับอันเจ็บแห้งบ่ผู้ขับกะ
บ่มันไม่ได้เจ็บมันผู้อยู่ทำรักนั่นเจ็บ
บอกคนเราเท่าเฮานี้
คนเราเทิงผู้หนึ่งผู้หนึ่งคนอันนั้นมึงพีช
โอ้
ผู้ขับบาดบาด
คนนั้นเอาลุงไม่ได้อันนี้เออ
คนเราถึงก็อยู่บ้านได้
บ้านน้ำร้อนนะนะ
เรียบร้อย
น้ำร้อนนะ
ผู้นี้หน้าไข่คือเบิดเนาะถือ
ไข่หมดเอ้ยแนวรถถู
เจ็บแรกข่อยมาชื่อน้องใหม่แต่เรื่องเขาบอกว่าอย่าออกเลยอย่าอยู่นะอย่าออกเลย
ลูกให้เขาแน่ลูกให้แม่กับลูกให้แม่
บ่เด็กน้อยเขาบ่พากนั่นน่ะ
อยู่นอกทางเลย
แม่ก็เกือบลูกเอ้ยแม่ลง
นอกแล้ว
เอออันนี้ก็เจ็บ
ใส่ละไม้อยู่นอกเห็นใช้แคมทางแหลน
บ่ได้ใช้
ใช้นอกอีนะ
ใช้นอก
เจตนาตามไม่ดี
มาเข้าจีตนาเขาให้น่ะเขามาโอ้ขับรถอันนี้
รับในเขาตามนะ
ไว้อีหลีเว็บไอ้ห้ากระชื่อนะลาวนะนะเว็บไอ้เขาแตกว้ามันนี่ว้ายชายดิ้งร้อยตายแหละเฮานี่เฮาลมบัด
ป้าโลดแล้ว
เพราะว่ารถกระกระเช็ดดิน้อยบึงเลิศเขาอ๋อเฮาจนเช็ดจับดัก
บ่ได้เลือดออกลายของผู้นี้ผู้นั้น
นั่นผู้นั้น
นั่นละ
นี่เขายิบ
ยิบข้าง
เออ
บ้านนี้ตายข้างในได้
ตายได้ไอ้ตายได้
ตายแล้ว
สลบตี
มัน
สลบสลบ
อันก็ยัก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 
เพื่อนตัวนี้หันช่องเลยเนาะเพื่อนตัวนี้เนาะ
ชามตัวนั้นขี่เฮินลังพุ่ง
ยังมีอีกบ่นี่
อ้าว
ห้าคนบ่ถึง
ห้าคนเลยถือ
สี่คน
สี่คนถือ
สี่คน
สี่คน
ถ้าว่าเขารถใหญ่
สาม
หมดที่ชบรถเออคืนนั้น
หมดที่ชอบนั่นนายผัวนั่นก็รถอาทึกอันนั้นเชื่อมัน มันก็ปิด
เออน่ะพ่อแม่เขาจะมาเบิ่งบ่
เออพ่อแม่ เออพ่อแม่
มาแล้วมาแล้ว
เขาจะเมื่อหรอบ่แม่นบ่รถใหญ่
เมื่อแล้วพ่อแม่เขาเมื่อแล้วไปหมอกถ่ายหมอแล้วก็เมื่อลูกยังอยู่หมอนี่
เออลูกเขาเจ้าน่ะ
เออ
มีแต่ผู้เจ็บเนาะ
เออมีผู้เจ็บ
ย่านเห็นบ่ค่อยบอกตลอดย่าน
เออลูกเอ้ย
บ่ลูกอะบอก
บอกกับลูก
มันเด็กน้อยบ่ฟัง
แล้วบ่เห็นได้เคาะข้าวก็เคาะคือกันเห็น
แค่เนี่ยมันเคาะมัน
กายแค่นอกทาง
เออเขาอยู่นอกทาง
แบบคันมาคันบ่มีพวกเจ้าเขาก็สิรับในกันเนาะมันเป็นโข่งเนาะ
เขารับในก็เจ้า
เขารับในคันบ่มีเห่าเขารับใน
บ่เปียละไปเบะเยอะเลย แต่เบอร์
เนี่ยกล้องได้ได้เจ้า
รับในแล้ว
เชื่อเลยนะผู้เมื่อยังได้นั่นเห็นจอนี่จะบอกได้ไหนบอกบ่ได้เลย
นี่หรอก
มันเบรกบ่ได้
มันผู้ขับมันงัดเบรกแล้วนี่จนตีนมันจนหมดเลย
แล้วจอเลย
จะเบรกแล้ว
เบรกมันมาอยู่ มันงัดเบรกแต่มันตั้มคนแล้วนะมันงัดนะหมูมันขยอกมันเห็นกายเลยมันหัวมันกายหมูมันเห็น
ผู้ชอบทาย
เขาสร้าง
ข้างหลัง
เออ
ทางลูกเขา
ตามลูกมันเอาเช็ดตลอด
ตอนค่ำๆบ่ตำมา
ตะเวนทำนี้
ประมาณ3 โมง
3 โมง
ผู้ได้พาไปโรงหมอจ้ะรถใหญ่เขาเจ้ามา
ใหญ่เอ้ยเขามาเอ้ยว่าโจนี่เด้โจนั่นโจโจกุบนี่เขา
จราจร
จราจร
จราจรเขา
นี่บ้านใหม่
เขาเจ้ามาเห็นก่อนเนาะ
เออ
ไกลๆนี่นะ
มีแต่ประท่าคุณแล้วเนาะพวกนี่เศร้าแล้วเด็กน้อยยังเขายังสิขายอีกอ่ะคันเขาขายก็ให้เขายับแคมทางหรือว่านั่งอยู่เทิงคันเขาเห็นบ่
โอเคโอเค
คันเขาอยากซื้อนะเขาจอดซื้ออยู่แล้วจะบอกมายืนอยู่ทางเขาก็ซื้อเขาจะจอดซื้อ
แม่นความลูกเป่าเอาพอนี่ก็บอกคู่มือคู่มือไปลูกบ้านทาง
บ่อยากถือผู้มันบ่อยากซื้อจอลัดรถมันก็ตั้งมัน
แม่นความแม่น
บ่นี่บ่ได้ลัดบ่ได้เลยเอ้ยเฮานี่เห็นเขาเอาไว้อยู่นอกแต่ทำไมเขาใช้ธงเขาว่าลัดรถแต่คันว่าเขาใช้ธงแล้วเขาลัดอีหลีน่ะอันนี้เขาใช้ธงเขาอยากใช้ธง
เออ
เออธงที่ใช้ทำไมเขาอยู่แคมทางหรือวะเขาอยู่นอกแคมทางบัดรถอันนั้นรถจักรนั้นแหว่ใช่นี่
โอ้เรานั่นเนาะ
ฮ่าๆแล้วอย่าเฮ็ดนั่นนะลูกเอ้ยรถหน้าเด็กน้อยเขาเด็กน้อยเขาเทินแล้วรถจอแล้วเด้
จอแล้ว
เออมันเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮา
โอ้ ปากอ่าง
ปิดปากลบเลยปากอ่าง
ชอบไป
มีแต่ผู้เจ็บเนาะวันนี้เนาะ 3-4 คน ข่อยขี่รถมา เอ้อ ไปไสเบิดแล้ว เขาว่า เพราะว่าข่อยอยู่อันนั้น ไปซื้อเครื่องอยู่ในเมืองมื้อคืนนี่ ได้ยินเขาเว้ากัน
นี่หัวหน้าเอ้ย
เขาเว้ากัน แล้วข่อยก็เลยมาส่องเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด
บ่เกี่ยว
เป็นหยังเอ้ย ให้ร่ำให้รวย โตไปเบิ่ง
นี่ปี้เงิน
นี่ตาหน้าให้เจ้า ให้เจ้ามี
เฮือนนั่นเจ็บแฮง
อยู่แล้ว
มันมีเฮือนเจ็บแฮงกว่าหมู่เด้ เฮือนหลังนั้น เฮือนโตนั้น
นี่แหละมันเจ็บนี่ เขา เฮา คันคือเฮาไปโฮงหมอชวัด เขาก็เจาะ ยันมันนวมใน เลือดมันนวมในมันตายเด้ เลือดนวมในเด้ น่ะ อากีแม่ ยำเปรีย
โกนเจอลงอีสันโกน เจอ เจอ เจอ
เขาตำมันตำตาหน้าเลย วิทย์แต่มันบนเขาลุ่มโจนี่เขาตำ
โอ้ ผู้นั้นละสิเจ็บแฮงอีหลีเนาะ คันตำผู้นั้นก่อน
หันใจพึ่ง
นี่ อันนี้ตำ ยาแน่หนูตำ
กระดับ ชอบผมปาก
ก่อน อย่าไปกระดับย้อนกระดับออนตานา โอ้ย เฮ็ดไม่เอาตกจะมี ไปยาวออนเรียงขากเลยก็มามาเตียก
ไป
น่ะ ก็พูดมาตำไว้ในยาวลงมา เลือดเลือดก็เลือดก็หน้ามาไปทาง
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้
พอนี่ก็เกือบยังหน่อยหนึ่ง
คันบ่รู้ให้ทอย
ยังหน่อยหนึ่งเลย
ให้ทอยเวีย
ตีนก็เฮาลดเลย ตีนลด แตะตีนลดเลย เส้นเชือกเลาะถึงไหนได้
ตัวให้ตะดันตรงนี้เด้อ เมือก็เด้อ บัดนี้เด้อ
โดย
ไปแล้วข่อยสิมาแวะ ไปเวียกก่อน
โดย
บัดมาแล้วข่อยจังสิมาถามอีกเทื่อนึง
โดย โดย จ้า
ดีแม่เด้อ เดี๋ยวบัดมาก่อนข่อยสิมาแวะ ไป ไปสลี ก็คือพี่น้องเอ้ย รถตำครั้งนี้ รถจักรตำ แต่ว่าเฮามาก็บ่ได้มีจุดประสงค์หยังอื่นเนาะ แต่ว่าแบบว่ามาถามนี่คือว่าความเป็นห่วงเป็นใยนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปถามบ่ หรือว่าจั่งใดเฮือนนั่นนะ บ่ขึ้นก็ได้เนาะ แม่นแบบว่าคนเจ็บแฮงนะพี่น้อง เฮาก็บ่อยากขึ้นไปสอ จั่งใดเพิ่นแบบว่าอันน่ะ แบบย้านเฮาไปก้าวก่ายกับเรื่องของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เฮามาถามข่าวซื่อๆ แหละ สิมาถามอีกรอบสองพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใด ว่าเพิ่นไคแน่แล้วบ่ สิมาถามอีกเนาะ ตอนนี้เฮาสิออกไปเวียกซะก่อน เพราะว่าเฮาบ่อยากเจาะจงหลาย <laughs> จั่งใดเพิ่นสิว่า โอ้ย มาสออิหยังเรื่องของเขาเจ้าหั้นนะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ เฮือนหลังนั้นพี่น้องนี่ เฮือนตัวนี้ เฮือนตัวนี้ที่ว่าเพิ่นน่ะเจ็บเนาะ เจ็บแฮง เจ็บแฮงอีหลีหลอนะพี่น้อง เฮือนตัวนี้แล้วมีเฮือนตัวใดอีก มีเฮือนตัวนั้นบ่ เพิ่นว่าเฮือนตัวนั้นบ่
เพราะว่าสี่คน
สี่คน มีแต่เด็กน้อยขายหน่อไม้เบิดเลยเด้อพี่น้อง ที่เขาขายแคมทางนั่นแหละ เอา บัดนี้สบายดีเพิ่นแน่ บ่าวสลี ພີ່ນ້ອງເນາະ Billy ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າຫາກວ່າຜິດພາດຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາແຄ່ພາພີ່ພານ້ອງມາຖາມເພິ່ນເບິ່ງຊື່ໆວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ເຈັບແຮງບໍ່ ຫຼືວ່າໄຄແນ່ບໍ່ເນາະ. ຖ້າວ່າບາງເທື່ອບໍ່ມີລົດມີລາງໄປໂຮງໝອກໂຮງໝໍຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາກໍພໍຊິມີລົດຢູ່ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄປມາອີ່ຫຍັງແລ້ວເບິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຊ້າໂພດພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເອົ້າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.
ສະບາຍ ອ້າຍເປັນຜູ້ບ່າວລາວແອບມັກຜູ້ສາວຝັ່ງໄທ ອ້າຍເປັນຜູ້ບ່າວລາວ ຖ້າອ້າຍໄດ້ຮັກ ແລະຈິງໃຈ ຊິບໍ່ໃຫ້ສາວໄທເສຍໃຈ.